ทำไมเราควรสร้างระบบทำไมเราควรสร้างระบบ เพราะ อะไรก็ได้ลองตอบดูครับ
สร้างแผนของเราไง ผิดแผนก็อยู่
เราถนัดอะไรแล้วก็แบบลองทดสอบอันนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ที่ตอบมาจริงๆถูกหมดเลยนะ สมมตินะผมให้แจกระบบของผมไปนะ ระบบผมมีเงื่อนไขชัดเจน ผมให้เงื่อนไขชัดเจนเลยนะครับและผมต้องเป๊ะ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 ตามนี้ ถามว่าทุกคนจะทำได้เหมือนที่ผมทำไหมออกออเดอร์ทุก 4 ชั่วโมง ผมว่างไง ผมทำงานตรงนี้ผมว่างดู 4 ชั่วโมง แต่ห้ามพลาดนะ เพราะว่า4ชั่วโมงปุ๊บสัญญาณเสียเลย สมมติพี่ทำงานประจำเนี่ยพี่ดูไม่ได้ตรงเนี้ย ก็แปลว่าพี่ก็ไม่สามารถทำใช้ระบบนี้ได้เหมือนที่ผมใช้อะ ถูกไหมฮะ เพราะเงื่อนไขที่ผมสร้างคือเงื่อนไขที่ผมสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดของแต่ละบุคคลอยู่ในนั้น ฉะนั้นสมมติผมให้ไปพี่บอกว่าพี่ไม่สามารถดูได้ทุก 4 ชั่วโมงแบบผม พี่ปรับขอ 6 ชั่วโมงได้ไหมงั้นบอกพี่ผมบอกว่างั้นพี่ก็ลองสิ แล้วเก็บสถิติ ผมไม่บอกไม่ได้หรอกว่าสุดท้ายมัน work ไหม พี่ต้องลองเก็บสถิติดู ถ้า work มันก็ใช้ได้สำหรับพี่แล้ว เพราะเราทุกคนแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันหลายเรื่องมาก เช่นเงินทุนไม่เท่ากัน แล้วบางระบบเนี่ย เช่น ระบบที่ใช้ Money Management Money Management แน่นอนว่ามันต้องใช้เงินทุนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีเงินทุนไม่พอก็คือต้องสร้างระบบที่มันไม่ใช่ Money Management เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของแต่ละคนมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ฉะนั้นระบบเนี่ยมันต้องถูกสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมกับแต่ละคนด้วย เห็นไหมฮะอย่างความอดทนผลตอบแทน ความเสี่ยง อุปนิสัยในความเทรด ความรู้ความสามารถนะครับ เวลายังมีอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับที่แต่ละคนแตกต่างกัน ทีนี้แนวคิดในการสร้างระบบเทรดมันคือตัวตนของแต่ละคนนะครับ มันคือตัวตนว่าเราควรจะต้องสำรวจตัวเองนะครับว่าสำรวจตัวเองว่าแต่ละคนตอนนี้มี skill อะไรบ้างที่จะเอาไปสร้างระบบได้ หรือสำรวจแล้วไม่มีเลยก็ต้องไปหา skill นั้นๆมาเพิ่ม